MUSIC GURU ผู้รู้ตัวจริงนะครับมีคนส่งมาหลากหลายคำถามที่ผมคิดว่าวันนี้โอเคเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเนื่องด้วยเวลาเนี่ยมันวันนี้ป่านก็บอกมาแล้วนะครับว่าขอแค่สามคำถามพอนะฮะเพราะว่าเวลาน้อยจริงก็เลยแบบว่าโอเคงั้นสามคำถามก็ได้นะครับมีคำถามที่แบบอยากจะถามหลายคำถามมากแต่ว่าได้แค่สามต้องขออภัยจริงๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ถูกคำถามที่ไม่ได้ถูกออกอากาศเดี๋ยวจะ
ครับ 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 เนี่ยผ่านไปแล้วคำถามหนึ่งเวลา
โอเคครับ <laughs> พี่โจครับในฐานะโปรดิวเซอร์ครับเพลงหนึ่งเพลงส่วนไหนที่พี่คิดว่าส่วนที่สำคัญที่สุดดนตรีทำนองเนื้อร้องนักร้องอย่าบอกนะว่าทุกอย่างสำคัญหมดเอามุมมองของพี่พี่คิดว่าสิ่งไหนครับ
อ่าสำหรับผมก็จริงๆก็อย่าบอกนะว่าสำคัญทุกสิ่งนะครับจริงๆแล้วเพลงมันสำคัญทั้งหมด
ครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเพลงเราดีเจอนักร้องที่ถ่ายทอดไม่ดีเพลงนั้น
ครับ
ก็ไม่ดี
คุณค่ามันก็จะลดลงไป
ครับ
เพลงดีดนตรีไม่ดี นักร้องดีมันก็ด้อยค่าลงไปเพราะทุกอย่างมันมีความสำคัญกันหมด
ครับ อืม
ก็คืออย่างแรกในการ produce ก็คือต้องเลือกนักร้องที่ เขาร้องเพลงที่เรา ทำแค่นี้แล้วเขาร้องได้ตามที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่า
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดในมุมมองของพี่โจเป็น produce เนี่ย ถ้าจะให้จัดอันดับความสำคัญก็คือนักร้องก่อน อันดับแรก
นักร้องก่อนครับ
อืม
นักร้องเป็นตัวตั้งถ้าให้เลือกจริงๆก็ต้องเลือกนักร้องก่อน
ครับ
ครับ
พอนักร้องเนี่ยมีความสามารถเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ เราค่อยเอาอย่างอื่นมา
เราค่อย
support ตรงนั้น
ประกบ
อืม
ใช่เราค่อยหาทำนองที่เขาร้อง
เออ จริง
ร้องร้องถึง
ใช่ใช่
เพราะว่าทุกครั้งที่ผมจะทำนักร้องแต่ละคนผมต้องเช็ค range เสียงก่อน
ครับ
ว่าคู่ไหนถึงคู่ไหนบางคนเนี่ยใช้แค่คู่สี่เอง
อืม
ใช้แค่สี่โน้ตเอง
ครับ
ก็มีบางคน range กว้างสอง octave ก็มี
ก็ให้โชว์ได้เต็มที่เลยอืม
ก็ให้โชว์ได้เต็มที่เหวี่ยงสวิงอะไรได้เต็มที่มันก็แล้วแต่ความสามารถของนักร้อง
อื
อ๋อ
บางคนก็
มใช่แล้วคนคนนั้นจะพูดเรื่องอะไรด้วย อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้เลือกจริงๆนักร้องสำคัญที่สุด
อืม อืม
แล้ว
มัน
อืม
ก็ส่วน
ถึงจะกำหนดทิศทางได้
ใช่แล้วก็ส่วนเนื้อหาหรือเพลงอะไรเงี้ยมันก็ต้องพูดให้เข้ากับนักร้องอันนี้
ครับ
ครับ
เป็นเรื่องอย่างหลัง
อืม
คือคือดูซิว่าเขาอยากจะพูดเรื่องนี้หรือไม่หรือ
อ่า
ใช่
เขาเคยเจออะไรที่เขาสามารถเล่าเรื่องนี้ได้อินออกไปในสิ่งที่เขาเคยเจอมาหรือเปล่าอะไร
อ่า เพราะถ้าเกิดเอาเรื่องเพลงมาตั้งต้นปุ๊บ
ใช่ครับ
นักร้องไม่ใช่คนอย่างนี้
อือฮึ
ทำอย่างนี้ไม่ได้ อ้าวเละเลย
เออ
รวนเลยนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องเอาศิลปินเป็นตัวตั้งก่อน
แล้วก็ แล้วจะถ่ายทอดได้ไม่ดีด้วย
อืม
คือถ้านักร้องเขา
อืม ไม่เชื่อปั๊บ
ไม่เชื่อมันทุกอย่างมันก็พังหมด
อือฮึ ครับ
คือเออเหมือนกับแบบถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเอาศิลปินไปแข่งกีฬา ก็คือเขาคงทำได้ไม่ดี
อ่างงแล้วไม่ถนัด
ทำได้ไม่
ในสายนั้น
อ่า
ได้หรอก
แน่นอนอะไรอย่างนี้
ครับ
ครับผม
โอเคครับ ก็สำคัญ
ยกเว้นพี่ตูนนะ ป๊าบ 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 ตีปิงปอง น่ะ ได้ได้
เรื่องนักร้องเก่งๆอ่ะผมว่าได้เปรียบ
อืม
คือเวลา
ทำงานง่าย ทุกอย่าง โฟลว์
เวลาจะทำวงเนี่ยสำคัญก็คือนักร้อง
ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยหาสมาชิกเก่งๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้นักดนตรีเก่งๆก็เยอะแยะ
ครับ
อืม
แต่ว่านักร้องเนี่ยปัญหาเดียวก็คือนักร้องหายากสุดที่เคยเห็น
ใช่ ครับ
ทำวงมานี้นักร้องแบบ ร้องไม่ได้ก็อย่างที่เราดู demo
ครับ
มาเรื่อยๆก็จะเห็นว่าโอ้ยดนตรีเก่งแต่นักร้องเนี่ยมีปัญหาเรื่องร้องตลอด
ครับ เพราะว่าต้องบอกว่านักร้องเป็นเครื่องดนตรีเดียวที่พระเจ้าให้มานะครับเป็น
ครับ
อืม
กล่องเสียงนี่มันไม่หาไม่สามารถหาซื้อได้
ครับ
อืม
จริงๆตรงนี้นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ยากที่จะเฟ้นหานะครับ
ครับ ครับผม
อืมอืม
เพราะนั้นต้องหาให้เจอไม่ต้องห่วงครับว่าทำไมเราหาไม่เจอหากันทั้งตึกเหมือนเดิมครับ <laughs> หากันเยอะมากเลย
คุยทุกอย่างแล้วครับ
นะเออไม่ต้องห่วงว่าเราเจอปัญหานี้ปัญหาไม่ใช่เจอคนเดียวครับเจอกันทั้งตึกเลยเหมือนกัน
ไม่เจอครับ
หายากนะฮะ
ครับ อ่าคำถามนี้ไปที่พี่เคนครับ
ครับ
ผมอยากรู้การเริ่มฝึกตีสามพยางค์ครับจะต้องเริ่มตียังไงครับพี่เคน
สามพยางค์นะครับก็คืออัตราส่วนของมันก็คือถ้าเกิด เราจะฝึกเนี่ยก็ให้ฝึกกับ metronome นะครับแล้วก็จัดจัดเรียกว่าช่องว่างหรือว่า
ครับ
space ของแต่ละตัวโน้ตเนี่ยให้มันเท่ากันก็คือถ้าเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นมันก็คือเหมือนสองพยางค์ก็คืออ่าอย่างถ้าเป็นเปิด metronome นะครับไม่รู้ได้ยินป่ะ เนี่ยเราก็ต้องจัดสองตัวนี้ให้พอดีให้เท่ากันหรือสามพยางค์ หนึ่งสองสาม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 เราจะไม่ตีแบบ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อ่า
ซึ่งลงหมดแต่ว่ามันมันไม่เท่ากันนะครับก็คือ
ครับ อ่า
เราฝึกจากสองพยางค์หรือว่าเขบ็ตหนึ่งชั้นหนึ่งห้องแล้วก็สามพยางค์ สอง ถ้าเก่งขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ขยับไปเขบ็ตสองชั้นแล้วก็พยายามฝึกย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาเพราะว่าความแตกต่างระหว่างเขบ็ตหนึ่งชั้นกับสามพยางค์แล้วไป เขบ็ตสองชั้นเนี่ยมันค่อนข้างยากแล้วเป็นการที่แบบพอเราพอเราจะเปลี่ยนส่วนขึ้นมาทีมันจะงงมันไม่เหมือนเขบ็ตสองเอ้ยไอหนึ่งชั้นไปสองชั้น
ครับ
อันนี้ง่าย แต่ถ้า
อ่าอ่าอ่า
แล้วย้อนกลับ เนี่ยทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆครับพวกส่วนที่เป็นส่วนที่ไม่ไม่ค่อยลงพวกเป็นเลขสามเลขหกอะไรพวกนี้ครับหกพยางค์อะไรเงี้ยจะค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นต้องพยายามพยายามฝึก บ่อยๆแล้วฝึกฝึกวนไปวนมาวนไปวนมาซ้ำๆจากช้าก่อนนะครับแล้วค่อยมาเร็วขึ้น เพราะไม่งั้นมันจะปะโป๊ะปะเก๊ะปะโป๊ะไม่เท่ากันนาที
อืมอืม
มันจะเหลื่อมอ่ะ
แล้วเราก็อยากรีบเล่นไง
เออ
มันก็เร่งใหญ่เลยแล้วมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นเอาให้มันนิ่งซะก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยขยับขึ้นครับ
เออ โอเค ครับผม โอเคอีกคำถามเป็นคำถามสุดท้ายนะครับผมอยากจะถามเกี่ยวกับการแข่งวงดนตรีสตริงครับว่าควรเลือกเพลงยังไงแบบไหนถึงแข่งแล้วจะออกมาดีครับ
อือหือ
เอออันนี้อันนี้เป็นเรื่องของการประกวด
ประกวดนะครับ
ดนตรีแล้วล่ะ
มันก็ต้องตอบโจทย์นะการประกวดนั้นๆด้วยอันแรกใช่ไหมฮะ
อืม
ว่าที่ประกวดนั้นเขาจุดประสงค์อะไรยังไง ใช่ไหมครับ แต่อันดับต่อมาเนี่ยแหละ วิธีการเลือกจะต้องยังไงต่อครับพี่
ผมว่าวิธีการเลือกเพลงเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับยากหรือง่าย
ครับ
อา
มันอยู่ที่ว่าการได้โชว์ performance
อืม
ของวงหรือเปล่า
ครับ
อืม
ไม่ใช่แค่ว่าเป็นการร้องเพลงแบบผมบางทีผมเห็นวงประกวดก็
เลือกเพลงยากอย่างเดียวเลย
เลือกเพลงยากแบบว่าโอ้โหสาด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 แต่ว่าดูแล้วไม่รู้เรื่องเลย
อืม หรือบางทีเราเล่นได้ไม่ถึงเพลง
เล่นได้ไม่ถึงเพลง
เออ
ทำให้ความเราดูด้อยลงไปอีก
น่าสนอืมอืม
อีกใช่เพราะนั้นมันเลือกเพลงง่ายแล้วเราค่อยไปเติมในความสามารถที่
อืม ครับ อือฮึ
สมาชิกมี
คือเล่นแล้วสนุก
เล่นแล้วสนุก
ไม่เกร็งไม่เครียดออกมาผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่กรรมการสนใจนะครับ
ใช่ครับ คือบางทีเราเหมือนจะ arrange เพิ่มอะไรก็ได้ตามที่เรามีตามที่เราคืออย่าเล่นเกินตัว
อา ครับ อืม
เล่นเท่าที่
มี
ตัวเราทำได้ให้ดีที่สุด
มีมีได้ใช่แล้วออกมาเนี่ยผสมผสานกัน
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนถม ซะ
อืม
อืม
ทั้งหมดบางทีมันต้องมีช่องไฟช่อง
อือฮึ
ช่องให้เพื่อนเด่นให้เราเด่นให้นักร้องได้โชว์
ครับ ครับ
เสียงร้องบ้างคือมีการจัดน้ำหนักของเพลงผมว่า
ครับ อื ม
มันก็เพลงง่ายๆมันก็ทำให้ดูเก่งได้
ครับ
อืม
มันอยู่ที่ได้เพลงง่ายมาอาจจะเปลี่ยนคอร์ด
เออ
อาจจะเปลี่ยนสัดส่วนอาจจะเปลี่ยนท่อน
อือฮึ
ครับ
อาจจะร้อง
ให้เป็นสไตล์ของเราอา
ใช่อาจจะ modulate key อะไรขึ้นไปเพื่อจะโชว์นักร้องก็ได้หมด
ครับ อืม
นะครับ
อืม
จากเพลงง่าย ๆ ก็กลายเป็นเพลงที่เป็นลายมือของเรา
ใช่ครับ
เออ
นะครับแล้ว present ออกมาได้ดีด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ครับผม
นะครับเออ
อืม
อันนี้ อันนี้น่าสนใจนะครับ
ครับอืมก็อย่างที่พี่โจบอกผมเคยเป็นพิธีกร Hot Wave Music Award อยู่ทีหนึ่งก็ไปสัมภาษณ์กรรมการนะครับ
ครับ ครับ
ก็ได้ยินพี่ๆเขาหลายๆคนคุยกันอะไรเงี้ยบอกว่าเออแบบวงนี้แบบเอาเพลงแบบ
ครับ
ไม่ยากแต่เล่นแล้วดูมีเสน่ห์อะไรประมาณนี้
อื
ใช่ครับ
ม
นะครับ
อือฮึ อันนี้น่าสนใจเพราะฉะนั้นต้องไปสำรวจให้ดีนะครับว่า
ก็ลองดู ครับ
อ่า วงเรา skill ประมาณไหน แล้วเราจะ present เพลงแบบไหนยังไงก็ได้ แต่ว่าทำให้ออกมาดี แล้วแบบสนุกแล้วมีความสุขกับมัน นั่นแหละครับ ผมว่าน่าจะตอบโจทย์กรรมการ
ครับ บางทีเลือกเพลงยากมันดูพยายามครับ
อืม ครับ
อืมแล้วโอ้โฮ
มันดูแบบ
ขึ้นไปตั้งใจเล่นใหญ่เลย แต่เล่นเป๊ะเลยนะแต่เล่นอย่างเงี้ย
อือหือ
อื้อฮือ หน้าเข้มขรึงเลย
น่าเครียด
คนดูข้างล่างก็ โอ้โฮ เครียดไปด้วย จะกินยาแก้ปวดดีไหมวะเนี่ย นี่มาดูดนตรีหรือว่าอะไรเนี่ย นะฮะ
เออ
ก็ต้องลองเลือกดูให้มันถูกต้องแล้วกันครับ
ครับ
โอเคครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณพี่โจมากๆนะครับที่มาทั้งตัดสินแล้วก็มาตอบคำถามด้วยขอบคุณ
ครับผม ขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่มา
ับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัดสินมาแนะนำ <laughs> วันนี้ผมไม่โอ้
<laughs> การประกวดนะ
เออเอา
แองเทืองแองเลยผมเนี่ย
แองเทืองแอมเลยตอนนี้
โอ้โห
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ที่ช่อง สิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หรือรับชมผ่านสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง เจ็ดสิบหก และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMM Channel ทั้งในระบบ iOS และ Android gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี